วันใหม่ทำอะไรครับ วันใหม่ทำอะไร นั่นไงวันใหม่ตักดินใส่รถดำครับ นั่นไงตักดินใส่รถดำ โอ้โห ตักเยอะๆตักเยอะๆ หาดนางลำครับ น้ำใสๆบรรยากาศดีๆหาดนางลำครับ มีเกาะด้วยเรือด้วย บานาน่าโบ๊ทมาแล้ว เปิด อ้อมเกาะอ้อมเกาะอ้อมเกาะ วันใหม่ตักดินใส่รถดำเลย ตักเยอะๆลูกตักเยอะๆ เอาไปเทไหนเอาไปเทไหนครับวันใหม่ เทตรงไหนนะ เอาวันใหม่หันมายิ้มหน่อยแล้ว ชอบไหม เอารีบไปเทรีบไปเท ของเหรียญจะลอยน้ำหนีแล้วลูก นี่แหละเนี่ย เอาเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว นั่นละ